ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มีคนมากันกี่คนเอ่ย ที่เริ่มไลฟ์สดแล้วนะ ขอโทษด้วยนะคะที่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมาสาย เพราะว่า จริงๆแล้วบอกแล้วว่าใช่ไหมว่าจะมาประกาศวันที่2 แต่ว่ามันมีเหตุนิดนึงก็คือข้อแรกนะคะ วันที่2เนี่ย คือพ่อแม่พี่เขากลับมาจากเมืองนอกวันที่1ใช่ไหม คราวนี้วันที่2เสร็จปุ๊บเขานัดหมอพอดีเลยหมอฟันพี่ก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้ทำและวันที่3พี่ต้องเตรียมของที่จะไปหัวหิน4 5 6พี่เพิ่งกลับมาเนี่ยพี่เพิ่งกลับมาจากหัวหินเลย ก็เลยแบบมาสายนิดนึงเนาะแต่ว่าวันนี้ก็แบบเหมือน feel อารมณ์เหมือนขี้เกียจตัดต่อด้วยคือถ้าใครได้ดู story ใน Instagram นะคะ คือช่วงตอนประมาณ6โมงพี่มีเรื่องให้แบบโมโหนิดนึงแต่จริงๆตอนนี้ก็หายโมโหแล้ว จริงๆคือแพ็คของไปแล้วแต่ว่า มันยังไม่มีชื่อผู้รับเพราะยังไม่ได้จับเลยว่าจะเป็นใครนะคะแล้วก็ จริงๆตอนแรกกะจะไม่ประกาศผลแล้วนะแต่กะจะแบบ ประมาณว่า ทักไลน์น้องที่ได้ไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อย่าดีกว่าเพราะว่าน้องๆมีแต่คนบอกว่าให้ประกาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาประกาศให้ดูกันแบบตรงนี้เลยนะคะว่าแบบ นะ แบบเวลาพี่สุ่มชื่อเป็นยังไงอะไรอย่างนี้มันมีแค่รางวัลเดียวอันนี้พี่แกะออกมาให้ดูก่อนจริงๆพี่แพ็คไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่า นะคะ แกะออกมาให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยแพ็คใหม่ก็ได้อะไรอย่างนี้นะ แป๊บนึงนะ คือจะบอกว่าถ้าเกิดแบบถ้าเราได้ 30,000 ซับกันจริงๆเนี่ย ก็จะดีมากเลยนะแล้วถ้าเกิดสมมติพี่ได้ 30,000 ซับพี่ว่าพี่จะ cover เพลงเดียวพอ เพราะปกติแล้วอะพี่เป็นคนที่ไม่ชอบร้องเพลงเลยพี่ ไม่ใช่ไม่ชอบร้องเพลงคือเป็นคนขี้อายอะไม่ค่อยชอบร้องเพลงให้ใครฟังอะคือร้องคนเดียวร้องได้แต่ไม่ชอบร้องให้ชาวบ้านฟังอะไรเงี้ย เดี๋ยวแกะเอามาก่อนนะพรูฟว่า เรามีกล้วยจริงๆนะจ๊ะ ดู เละเทะมากค่ะ นอกจากกล้วยแล้วคือแถมอย่างอื่นไปให้เยอะมากกระดาษโน้ตดินสออะไรเงี้ย อ่ะเนี่ย คือกล้วยอันนี้นะคะ แล้วก็แบบมีโน้ตมีอะไรเยอะแยะไปหมดคือ ให้โน้ตเยอะเลยนะเพราะว่าพี่พยายามจะเอาโน้ตออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนาะ โอ้คนมาเยอะนะคะ มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราจะ โอ้ยคอมเมนต์มันขึ้นมาอย่างนี้เลยหาไม่เจอโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกาศผลกันเลยดีกว่านะคะ มีทั้งหมดกี่คนเนี่ย หลายคนอยู่เหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ไปที่วิดีโอก่อนนะคะ ไปที่วิดีโอก่อนแล้วก็ดูคอมเมนต์ก่อนว่ามันมีสักกี่คอมเมนต์ในนั้นมีประมาณแบบ 7,000 วิวได้มั้ง7,000 วิวเนาะแล้วก็ มีกี่คอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน 1,550 คอมเมนต์คอมเมนต์ได้คนละ1ครั้งเท่านั้นโอเคมาค่ะ คราวนี้เราจะเริ่มเปลี่ยนหน้าจอกันแล้วเราจะเปลี่ยนหน้าจอเป็นในคอมพี่แล้วนะเราจะได้รู้กันว่าแบบ เนาะ การที่พี่ประกาศผลเนี่ยพี่ทำยังไงเนาะ screen share ไป แล้วก็ เดสก์ท็อป โอเคคราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเราไป Google ก่อน Google เนาะ เป็น YouTube Random Comment ค่ะ จริงๆอะกะจะมาแบบถ่ายวิดีโอแล้วแต่ขี้เกียจอะคือแบบมันต้องตัดต่อเยอะอะก็เลยทำแบบนี้ง่ายกว่าเลย แล้วน้องที่อยู่ด้วยกันก็จะได้รู้ด้วยว่าใครเป็นคนที่ได้แล้วก็ copy link มานะคะเห็นกันชัดใช่ไหมทุกอย่างขั้นตอนเนาะ copy link เสร็จปุ๊บโหลดคอมเมนต์ค่ะ แวะไปดูคอมเมนต์แป๊บนึงนะ โอเค แป๊บนึงนะ คือกำลังโหลดอยู่ มันมีประมาณ1,000 กว่ามันก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ก็เว้ยตะกี้ใครเม้นมาตั้ง5เม้น คอมเมนต์ได้คนละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ พอเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะ add สดเลยนะ ID ลง ID Line อะไรเงี้ย add สดเลย ทำไมมีคนนี่ด้วยอ่ะทำไมมีคนเพิ่งเล่น ไม่รู้จะทันไหมเนี่ยโอเคมา โอเคค่ะมา อ่ะคราวนี้เราจะต้องกดปุ่มนี้เนาะเป็น random pick comment pick most like comment อันนี้จะเป็นโกงและอันนี้ก็คือเลือกคอมเมนต์ที่ไลค์เยอะที่สุด ไม่โอเคเราจะเลือกปุ่มนี้นะคะอ่ะกด เรียบร้อยค่ะ เจอมาแล้ว1คอมเมนต์น้องชื่อดวงนภาอันนี้เป็นชื่อช่องชื่อเล่นวิวค่ะ ID ตามนี้นะคะสกุชชี่ที่อยากได้ที่สุดคือกล้วยยักษ์พูนิมารุติดตามแล้วแล้วก็กดไลค์แล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะ พี่จะขอกลับมาที่หน้าเดิมก่อนนะคะ กลับมาที่หน้าเดิมก็คือว่าเดี๋ยวพี่จะ add ไลน์ไปก่อนนะคะ add ตรงนี้เลย add สดเลยเพราะว่าพี่อยากรู้ว่า มันจะ add ได้ไหมนะคะ พี่ไม่รู้ว่าพี่ต้อง add แบบโทรศัพท์หรือ add แบบธรรมดาอะไรเงี้ย add แบบโทรศัพท์แล้วกันเนาะ คือถ้า add แบบโทรศัพท์ไม่ได้ก็จะ add เป็น ID Line อะไรเงี้ย แป๊บนึงนะมันคืออะไรตะกี้ โอเค091 ถ้าสมมุติพี่แอดไม่ได้เนี่ย คือก็จับใหม่ <laughs> เจอเรียบร้อย เราเจอเรียบร้อยแล้วค่ะ เจอเรียบร้อยแล้ว น้องคนนี้ โอเค มา เดี๋ยวพี่แอดไปนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องมาดูไลฟ์สดหรือเปล่า ถ้าน้องมาดูไลฟ์สดก็ช่วยบอกพี่นินด้วยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ได้ไหมเนี่ย ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ จับใหม่ไม่ได้ เราจะจับใหม่ก็ต่อเมื่อนี่ค่ะ จับใหม่ก็ต่อเมื่อพี่ให้เวลาน้องเขากี่วันอะ ให้เวลาสักกี่วันดี ประมาณ 3 วัน 3 วันหรือ2 วันดี 2 วัน อ่ะ 2 วันแล้วกัน เพราะว่าพี่มีเวลาไม่ค่อยเยอะนะคะ ให้เวลา2 วัน ถ้าไม่มาไอ้นี่ก็จะหมดสิทธิ์นะคะ โอเค เดี๋ยวแอดไลน์ไปก่อน อย่าเพิ่งไปนะจ๊ะเด็กๆ ไม่ใช่ประกาศผลเสร็จปุ๊บไปกันหมดเลยนะ แล้วก็กล้วยมีตำหนินะคะ น้องอะไรนะที่ได้ไป น้องวิวหรือน้องบิวอะไรเนี่ย ตัวเนี้ยมีตำหนินะจ๊ะ โอเค ทักไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทุกอย่าง โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปกันเนี่ย คือพี่ต้องมีข่าวจะแจ้งนิดนึงนะคะ ก็คือใครที่กำลังรอแบรนด์พี่อยู่ คนที่ประมาณว่าติดตามสตอรี่พี่ใน IG เนี่ย ก็จะรู้เร็วกว่าชาวบ้านเขานิดนึง ก็คือว่าตัวนี้นะคะ ขนมปังก้อนเมฆที่พี่ทำอยู่ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ขอลดแสงแป๊บ มันไม่น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวก่อน ขอลดแป๊บนึงนะ จะเห็นไหมวะเนี่ย นี่ก็มืดเกิน อ่ะ อันนี้นะคะ ไม่รู้เห็นชัดแค่ไหน เดี๋ยวเลื่อนให้ดู สวยไหม ไหนลองบอกพี่ซิว่าสวยไหม อ๋อ จะมาเร็วๆนี้นะคะ ก็พี่เพิ่งสั่งทำไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะยังไงอะ จะมาตอนแบบเร็วๆเนี้ย ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้า เนาะ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้าเนาะ ก็สำหรับคนที่อยากซื้อนะคะ รอแป๊บหนึ่ง คือรอซื้อได้เลยตอนแบบตอนเนี้ย ยังไงวะ พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้ว ก็คือรอซื้อได้ไม่เกินอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวพี่จะรีบส่งให้อะไรอย่างงี้เนาะ คือตอนนี้ประกาศผลกล้วยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ นะ คือเรียกได้ว่ารอซื้อได้เลย คือจริงๆแล้วมันแบบ มันนานนิดนึงนะ กว่าจะทำเสร็จกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยว วันนี้นะคะ ก็ยินดีกับน้องวิวด้วยนะคะ น้องชื่อวิวหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูชื่อก่อน ใช่ น้องวิว ก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะ ก็พี่ให้เวลาทั้งหมด2วันนะคะ2วัน ถ้าเกิดว่าสมมุติน้องไม่ได้มายืนยันตัวตนอะไรแบบนี้ พี่ต้องขออนุญาตนะคะ แรนดอมสุ่มใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ นะคะ ถามราคาเหรอ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ราคาอยู่ที่300 บาทค่ะ ได้ยินเสียงปะ มิวอยู่แล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ได้มิว ก็ได้ยินอยู่นะ ชัดเจนอยู่ ไม่ได้ปิดไมโครโฟน ใช้ได้อยู่ ก็ มีคนถามว่าในไอจีเป็นไร ไม่ได้เป็นไรค่ะ โมโหนิดหน่อย โมโหจริงๆ แต่แบบ ไม่ได้โมโหเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรอย่างงี้นะ โมโหเรื่องธุรกิจ ไม่ได้ทะเลาะกับคนที่บ้าน ไม่ได้อะไรทั้งนั้นค่ะ แต่ว่านะ ก็ นั่นแหละมีปัญหานิดนึง แต่ตอนนี้พี่เย็นลงเยอะแล้ว นะคะ แล้วก็สำหรับน้องริว ของรางวัลในกล่องนี้ จะเป็นของน้องนะคะ สำหรับกล้วยพูนิ แล้วก็ พี่ต้องขอประกาศอย่างหนึ่งก่อนว่า มีน้องบางคนบอกว่าให้พี่ ร้องเพลง เพราะพี่บอกเคยพูดไปในไลฟ์สดบางอันว่าพี่ชอบร้องเพลง แต่ว่า พี่นานๆจะร้องทีนึงมากอะ คือแบบ ลองเล่นอยู่บ้านนี่ บ่อยๆนะ แต่แบบประมาณยังไงอะ ถ้าให้พี่ร้อง cover ลง YouTube อะไรนี่พี่ไม่ค่อยกล้า ร้องต่อหน้าคนอื่นก็ไม่ค่อยกล้า แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ได้ 30,000 ซับ พี่จะร้องนะจ๊ะ ร้องเลยอะไรนะ <laughs> พี่อายไม่เอา ไม่เอา ไม่ร้อง ไม่ร้องตอนนี้ ต้องไปฝึกมาก่อนค่ะ ไปฝึกมาก่อน แต่เดี๋ยวดูเพลงก่อนว่าเราจะร้องเพลงอะไร กำลัง เลือกอยู่อะ เลือกอยู่ระหว่างเพลงแบบหน้าหนาวที่แล้ว หน้าหนาวที่แล้ว อะไรอีกอะ กับ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ใครทันมั้งอะ ใครจะไปทัน โอ้โห แบบเพลงแบบ เก่ามากอะไรเงี้ย แต่แบบ เนาะ น้องเอิร์ธมาด้วยเหรอ สวัสดีค่ะน้องเอิร์ธ นะก็เมื่อไหร่ยอดซับ 30,000 เนี่ยพี่เดี๋ยวพี่ลอง cover ให้ฟังนะคะ ดูสภาพเสียงตัวเองก่อนได้ว่าแบบแบบมันโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบพี่เป็นคน ไม่ค่อยได้ร้องเพลงนะคะ อยากซีเรียสเหมือนกันอยากร้องแบบซีเรียสเหมือนกันอยากแบบ ลงคอร์สร้องเลยอะไรเงี้ยแต่แบบนั้นโอ้ยมันก็แพงเกินเนาะเป็นหมื่นอะแบบไม่ไหวอะราคาแบบ แพงอะ ประกาศผลไปเรียบร้อยแล้ว หน้าหนาวที่แล้วเพียบเลย ทันค่ะ ก็ ลองเลย <laughs> อะไรล่ะไม่ไหวมั้งรอ 30,000 ก่อนสินี่เพิ่งเท่าไหร่เองอ่ะนี่เดี๋ยวก่อนอีก700เองไม่ใช่หรอเพิ่งดูไปล่าสุดเพิ่ง700เองไม่ใช่หรอ อ่ะใช่ อีกประมาณ600 700นั่นแหละ 30,000 อ่ะลองแน่นอน <laughs> แต่ตอนเนี้ยยังไม่ลองเพราะอายไม่ได้ฝึก นะคะแล้วก็ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยระวังร่วงระวังร่วง ใจเย็นลูก โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อีกรอบหนึ่งนะคะใครที่มีใครรอไหม จะมีใครรอไหมว่าอันเนี้ย ที่พี่บอกว่า พี่ประกาศเอ้ยไม่ใช่ ที่พี่บอกว่าพี่จะทำแบรนด์พี่อันเนี้ยคือแบรนด์พี่ นางใกล้มาแล้วค่ะ ดีกว่าที่คิดไว้เยอะตอนแรกนึกว่าเขาจะใช้สีแบบสีซอสราดทำอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นเนื้อ คือแบบคือพี่ภูมิใจมากเลยอะคือแบบคือดูแล้วมันไม่เหมือนงาน DIY เลยคือแบบคือดีใจมากอะ พรุ่งนี้เขาจะส่งมานะคะแล้วก็ประมาณพี่กำลังคิดไว้ว่าประมาณวันที่10พี่น่าจะได้ของ เนาะถ้าไปรษณีย์ไม่ปิด ไปรษณีย์ปิดฉันก็จะไปเอาที่ไปรษณีย์เองปะอะไรเงี้ย โอเคค่ะก็ นะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ประกาศผลไปเรียบร้อยแล้วโชว์แบรนด์ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ 30,000 ซับจะร้องเพลงโอเคเนาะ ค่ะก็ยังไงวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเนาะ อย่ามากล่อมซะให้ยากให้ร้องตอนนี้ไม่ร้องหรอกอายต้องไปฝึกมาก่อนโอเคค่ะไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวรอดูคลิปได้วันจันทร์นะคะรอดูคลิปวันจันทร์เนาะเพราะว่าพี่ไปหัวหินมา ไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีเวลาเลยแต่ว่าทำคลิปมาแล้วแล้วยังไม่ได้ตัดนะรอดูวันจันทร์อังคารได้เนาะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะกลับมาลงเหมือนเดิมนะคะโอเควันนี้ก็ไปแล้วเนาะบ๊ายบาย